ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นะครับกับสวัสดีพี่น้องคนแม่ใจคนจังหวัดพะเยาทุกท่านนะครับวันนี้
เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
อำเภอแม่ใจนะครับทำกิจกรรมรักป่านะครับมีสภาเกษตร
ในวันนั้นก็มีพิธีสำคัญ นั่นคือ
ต่างๆของจังหวัดมาช่วยตัวแล้วก็คนในพื้นที่ตำบลเจริญราษฎร์กำนันผู้หลวงบ้านนายกและน้องๆนักเรียนครับ
พิธีแหกนาขวัญ นะครับพิธีแหกนาขวัญ ที่ทำในวันนั้นด้วยนะครับแล้วก็ทางผู้สื่อข่าวก็ให้ความสนใจมาติดตามทำข่าว
อนาคตของเฮานี่ขึ้นอยู่กับ เด็กๆนักเรียนเพราะฉะนั้นต้องเอาน้องๆนักเรียนนะครับมาเพื่อเรียนรู้ปลูกฝังและปลุกพลังความคิด
ในพิธีแหกนาขวัญ นะครับ ตอนนี้ก็ได
ของแม่ใจนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งรักป่านะครับในการ
้เผยแพร่ ให้กับทุกคนที่
เฉลิมฉลองนะครับ
ติดตามสื่อต่างๆได้รับรู้รับทราบได้รู้จักกับพิธีสำคัญของจังหวัดพะเยา
ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับในโอกาสมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม
นะครับซึ่ง พี่ต่วนเนี่ยก็
2567 นี้นะครับ
เป็นรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพะเยา
ก็เขาจะช่วยกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือนะครับเชิญชวนนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นผู้แทน
คนที่อยู่บ้านนะครับปลูกคนละต้น
ของสภาเกษตรกรจังหวัดพะเยานะครับ
ก็เพิ่ม อากาศที่ดีเพิ่มความสีเขียวแล้วก็เพิ่มคาร์บอนเครดิตนะครับคือกับ เมืองแม่ใจคือกับคนพะเยาคือกับโลกใบนี้นะครับช่วยกันครับ
ครับ ในช่วงนี้นะครับขอแรง
เยี่ยม
น้องๆจาก
สุดยอด
นำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พอ ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้